มาจ้ามาพี่น้องจ้ามื้อนี้ล่ะกินตำซั่วค่ะ ตำซั่วเผ็ดๆเลยค่ะพี่น้องค่ะแล้วก็หลาเฮ็ดอ่าไส้กรอกมานำค่ะอบไส้กรอกนะคะพี่น้องจ้าสวัสดีจ้าสวัสดีแม่ๆป้าๆพี่ๆน้องๆสุขุสุขคนเด้อค่ะเด้ออ้าวมื้อนี้มันก็เป็นตาสีฮ้อนๆเนาะเอ้าจวดนำกันก่อน อยากคัก อืม เส้นแบบว่าเด้งแห้ง เส้นข้าวปุ้นก็เลย เผ็ด นัว ไส้กรอก เป็นไส้กรอกอ่าหมูล้วนแล้วก็ หมูวุ้นเส้นนะคะ ร่วมขะกันไปเลย อืม อร่อยค่ะ กินอยู่ท้องก็ห้อง กรอบด้วยค่ะเด้งดี เบิ่งเส้น สะวันเส้น เฮ็ดหลายโพดกินบ่ดอกพี่น้อง หิวข้าวขึ้นมาเลยน่าจะเอาข้าวเหนียวมานำเนาะ กินกับไส้กรอก อืม อืม แซ่บแห้ง อืม หมูล้วน อืม เราทำเองนะ อืม ต่อวันก็ทำได้ไม่เยอะค่ะ เพราะเราเฮ็ดคนเดียว แซ่บ ลาว่าสิเอิ้นพระเอกมิวสิกมากินนำแต่ว่านางคงสิกินบ่ได้ดอกมันเผ็ด ก็เลยบ่เอิ้นนางย้านนางจ่มให้ อืม เอาผักก็เลย อืมกินอยู่ท้องก็ฮ้อง มันเผ็ดเลยยอมกิน ปกติก็ใส่พริกประมาณนี้มันคือบ่เผ็ดปานนี้ว่ะมื้อนี้คือเผ็ดแฮงแท้ หรือว่าหลัดตำละเอียดโพด มีส่วน อืม อืม จัดนำกันเด้อค่ะ อบเอานะ อบเอา มันจะอร่อยมาก ย่างก็ได้ต้องห่อใบตองเด้อค่ะ ค่ะแต่เขาย่างใช้ถ่านที่นะ มันจะกรอบ กรอบนอก แล้วก็นุ่มในนะคะ เอาจัดนำกันเด้อค่ะ พี่น้องค่ะ พบกันคลิปหน้าเด้อค่ะ เด้อ คลิปนี้ไปแล้ว สวัสดีจ้า